สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมอยู่ที่โครงการหนองจ๊อมนะครับ อยู่ใกล้กับตลาดภูดอยบิ๊กซีเซเว่นแล้วก็โรงเรียนหนองไคร้นะครับผมตอนนี้ผมมาอยู่ตรงบนชั้น 2 ของบ้านที่เราจะขายนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีคลิปรีวิวให้ด้วยนะว่า 2 ชั้นที่เราขายเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับผมแต่แจ้งไว้ก่อนว่าราคาเพียง 2 กลางๆเท่านั้นนะฮะอันนี้ผมอยู่ตรงระเบียงชั้น 2 ของห้องนอนใหญ่เลยนะครับ แต่ที่ผมจะมาทำคลิปวันนี้เพราะว่านี่ครับนี่ ฝั่งนี้ครับ นั่นเป็น ที่ดินในโครงการนะครับที่เหลืออีกประมาณ 4 แปลงนะครับผมตอนนี้นะฮะรถปูนมาลงตรงนั้นคือลูกค้าจองแล้วนะครับผมแล้วก็ลูกค้าได้ออกแบบแล้วก็สร้างนะครับผมแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ตรงที่เขากำลังจะเทพื้นตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นนะนะฮะผมย้ายกล้องนิดนึงนะอันนี้จะเป็นอีกหลังหนึ่งที่เรายังขายอยู่นะ4,200,000 บาทนะครับผมเดี๋ยวแบบบ้านเดี๋ยวจะแปะไว้ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ใครอยากได้บ้าน 2 ชั้น พื้นที่ตรงนั้นน่าจะอยู่ประมาณสัก 58 หรือ 59 ตารางวานะฮะเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นสไตล์โมเดิร์นเลยนะครับผมแล้วก็ที่ดินที่เหลืออีก 4 แปลงตอนนี้นะที่ผมจะมาทำคลิปเพราะว่าใครอยากได้บ้านสั่งสร้างตามงบประมาณที่ตัวเองต้องการนะผมสามารถมาดูที่ดินตรงนี้ได้ทำเลดีสุดๆบรรยากาศหน้างานนะครับผมว่าเป็นอย่างไรนะฝากไว้ด้วยนะครับผมนะใครอยากได้บ้านโซนหนองจ๊อมทั้งเป็นบ้านที่เราสร้างไปแล้วนะ4,200,000 บาทกับที่ดินเปล่าพร้อมสร้างนะครับผมสามารถมาดู ที่ดินของเราได้ทุกวันเลยนะครับผมแล้วเจอกันครับ